อ้าว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เลยว้าวสุขสันต์วันเกิดพ่อเก่งค่ะ
ไปไหม
ไอ้
เอาเอา
Happy
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ฝนตก
อืมโอ้
อย่าไปเอาเปา
อีกโอ้
เฮ้
กินเค้ก
กินเค้ก
กินเค้กพอแล้ว กินเค้กได้แล้ว
น้องจะกินเค้กครับ
เขาจะกินเค้ก
กินไหม
บอก birthday พ่อเก่งก่อน
Happy birthday ค่ะ
Happy birthday พ่อเก่งครับ
Birthday พ่อเก่งพูดสิ
พูดสิ
พ่อเก่ง
ครับพ่อเก่ง
อุ้ย
น้ำใสบอกพ่อดิ
พอแล้ว
พ่อเก่งมีความสุขมากๆนะครับ
ถูกได้เหรอ
เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ
ครับอ่ะ
นะหนูไปเอาช้อนมาตัก
ไปช้อนให้น้อง
อ่ะไม่ใช่ลูกไม่ใช่น้องต้องเอาช้อนครับ
จุอูอ่ะกินได้อ้ามอร่อยไหมอ่ะดูด้วยดูด้วยดูด้วย
เดี๋ยวเข้า
อ่ะดูดูดู
ดูไม่เป็น
นี่มันมีครีมอยู่นี่
มันแข็งมันแข็ง
อ่ะ
น้ำใสไปเอาช้อนลูก
อ่ะกัดกัดกัด
ดูด
น้
กัด
หนูไม่กินนะ
ำก็แล้วแต่หนูไปเอาช้อนมา
ไม่กินก็ไม่เป็นไร เอามาสองสามอัน
เอาช้อนว้าอย่าเพิ่งจับ
เอาจานด้วย จานใบหนึ่งสองใบก็ได้
เค้ก
ครับ